เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดอะอั๋นเกมครับและสำหรับคลิปนี้นะฮะผมจะมาเปิดตำนานใหม่คือตำนานเผ่า v4 เผ่ากรูครับซึ่งวันนี้นะฮะผมเนี่ยได้ทำเผ่า v4 เผ่ากรูเนี่ยได้แล้วตอนนี้มันอยู่ที่ tier ไหนวะประมาณ tier แปด tier เก้านะฮะเดี๋ยวผมต้องไปฟาร์มเงินม่วงนะฮะลงดันและก็ทำภารกิจแปลงร่างนะฮะให้จนถึง tier สิบนะครับและผมจะไปท้าตบพี่เข้าหุงครับ <laughs> เห็นเขาบอกว่าเผ่ากรูเนี่ยกับผลเสือนะฮะ ผสมผสานกันได้อย่างลงตัวมากครับแล้ววันนี้เราจะไปท้าตบพี่เข้าหงนะฮะคือตั้งแต่เล่นมาเนี่ยผมยังไม่เคยชนะพี่เข้าหงไงเดี๋ยววันเนี้ยคุณเจอเผ่ากรูผมแน่ซึ่งพี่เข้าหงเนี่ยเขาเล่นเผ่าปลา v4 นะฮะมันจะมาสู้เผ่ากูอย่างเราได้ยังไงยิ่งกลางคืนแบบนี้นะฮะยิ่งได้เปรียบและผมเนี่ยเล่นเป็นสายดูดเลือดด้วยนะฮะไม่มีอีกาครับเราเน้นแดงนะฮะเน้นดูดเลือดหนักๆเลย แต่ก่อนอื่นเลยนะขออนุญาตไปทำ เก็บเงินม่วงก่อนนะฮะต้องแปลงร่างอีกกี่รอบวะอีกเจ็ดรอบนะครับแล้วก็ไปจ่ายแล้วก็แปลงร่างอีกสิบรอบนะครับผมอือฮึถึงจะเป็น
Okay.
tier สิบนะฮะขออนุญาตทำ tier สิบก่อนแต่ก่อนที่เราจะตัดวิดีโอนะครับขออนุญาตไปสุ่มผลปีศาจแล้วกูจะขออนุญาตทำไมเนี่ยเออไปสุ่มผลปีศาจก่อนนะครับผมมาดูซิว่าผมจะได้ผลอะไรนะครับถ้าได้ผลดีเนี่ยคือยังไงวันนี้เนี่ยผมก็ชนะพี่เข้าหุงนะครับอืมมา ผลดีออกผลหลักล้านจงออกมา ปึ๊บปึ๊บหลักล้านปั๊บโอ้ โอ้ อย่าบอกนะว่าเราจะแพ้อีกแล้วอ่ะเฮ้ยไม่มีทางไม่มีทางเก็บได้ไหมจัดเก็บดิ โอ้เก็บได้เฉยเลยว่ะอะไรเนี่ย <laughs> มีที่ว่างให้ผลจรวดในตัวด้วยเหรือนี่ ผมว่าโชคชะตาผมอ่ะมันไม่หยุดที่ผลปีศาจผลจรวดหรอกเดี๋ยวเราลองเอาเงินอ่าไม่ใช่สิเอากระดูกนะฮะมาสุ่มนะครับดูซิว่าผมจะได้ผลปีศาจหรือเปล่ามันต้องเสี่ยงทุกอย่างนะผู้ชม ต้องเสี่ยงทุกอย่างฮั่นแน่ปึ๊บห้าสิบได้อะไรอ่ะได้อีกพี เอามาทำไมสุ่มอีก สุ่มจนกว่าจะได้ผลปีศาจมันมีโอกาสได้ผลปีศาจอยู่แล้วสุ่มสุ่ม เงินม่วงเอามาทำไมเออแต่ก็ดีเหมือนกันจะเอาไปจ่ายนะครับสมผลปีศาจเงินเขียวไม่เอา ผลปีศาจเงินม่วงเออดีเหมือนกัน แต่ยังได้ผลปีศาจเงินม่วงอีกแล้วผลปีศาจน่ะ คุณสุ่มได้ของในตำนานอะไรวะเฮ้ย โอเคเดี๋ยวสุ่มอีก เดี๋ยวต้องไปตีบอสเชียวก่อนใช่ไหมเนี่ยโอเคสุ่มอีก ได้เงินเขียว ปึ๊บเงินม่วง ได้อีกพีคูณสองโอ้ย ปึ๊บ สุ่มไม่ได้แล้วว่ะอ๋อสุ่มไม่ได้แล้วนะครับเราได้ของในตำนานมาโอเคก่อนที่เราจะไปทำเผ่า v4 tier เก้าตีบอสเชียวก่อนฮะ อือหือ โอเค จัดไปบอสเคียวบอสเคียวต้องเจอกับผลพระนะครับผมผลพระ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 นี่แปลงร่างเป็นพระ และก็ กลับร่างถือดาบโอเค มาแค่นี้แหละ ขออนุญาตไปเล่นบอสเคียวแป๊บหนึ่งครับคลิปนี้ดูชิวๆนะเพื่อนๆนะคือการเติบโตของผมนะฮะในการเล่นเผ่ากรูนะฮะที่เพิ่งทำเสร็จเมื่อวานวันนี้ก็จะไปหาเรื่องตีกับพี่เก้าหงละมา บอสเคียวบอสเคียว เลือดสองแสนเองเหรอน้อยไปอะน้อยไปครับเราไม่เข้าประชิดกับผมเราตีไกลๆเลยเราตีอยู่ห่างๆครับเออ สำหรับใครอยากจะฟาร์มบอสเชียวนะฮะสามารถใช้ trick นี้ได้นะครับผม เลือดเหลือแสนสองแล้วโอ้อ่อนจังวะ ตายไปตายไป ตายไป โอ้ตายไปสิโอ้ย ตายไปตายไป ตายไป ตายไปโอ้โห เขาโจมตีผมเขาโจมตีผม แล้วผมโจมตีคืนได้ปะล่ะ เรียบร้อย ความชำนาญเพิ่มมาสองนี่มาร์ทของดาบนี่จะเต็มแล้วเนี่ยวิใกล้แปลงร่างแล้วว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปขอตี monster แปลงร่างก่อนนะครับ แปลงร่างรอบนี้ผม tier เก้าเป็นรอบที่เท่าไหร่แล้ววะรอบที่ น่าจะรอบที่สามนะครับรอบนี้ ดูดูเอฟเฟกต์ของดาบสายฟ้าท่านผู้ชมครับโคตรโกงอ่ะ ดูดูแล้วตอนกลางคืนนะฮะตอนกลางคืนเนี่ยเผ่ากรูเนี่ยบอกเลยว่าอย่างโหดครับวันนี้ตอนกลางคืนด้วยนะแล้วพวกนายจะสู้เราไหวเหรอโอ้ดูดิเอฟเฟกต์ดึงเอฟเฟกต์ดึงม่อนครับดูดูโอ้โหนี่ไม่ต้องวิ่งไปหามันให้ยากครับนี่สายฟ้าช็อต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 แล้วแปลงร่าง รอบนี้เป็นรอบที่สามสามอือหือ โอเคท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตตัดวิดีโอเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะขอตัดไปจนถึงตอนที่ผมเนี่ย ทำ tier สิบเสร็จเลยนะฮะและเราจะไปท้าพี่ข้าวหุงครับถ้าเกิดผมแพ้เนี่ยผมจะยอมเสียผลถาวรหนึ่งผลให้พี่ข้าวหุงเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าผมชนะเนี่ยพี่ข้าวหุงก็ใช่อะไรแลกเปลี่ยนผมนะ มาดูกันครับ ไป เอาล่ะท่านผู้ชมครับตอนนี้นะฮะผมทำ tier ได้ถึง tier เก้าแล้วนะฮะคือจริงๆเนี่ยอยากทำให้ถึง tier สิบครับแต่ผมไม่มีทั้งเงินม่วงนะฮะแล้วก็ยังแปลงร่างได้คือแปลงร่างไม่เท่าไหร่แต่ความหมายคือเงินม่วงอ่ะมันไม่พอนะครับต้องไปหาเงินม่วงอีกต้องมาแปลงร่างอีกเสียเวลานานนะฮะเพราะงั้นแล้วคลิปนี้เราจะเอาแค่ tier เก้าครับผมว่า tier เก้าเนี่ย ดู เขาใช้เพลงด้านของเผ่าเงือก v4 tier สิบนะฮะแล้วก็ ใช้ผลเสียงอ๋อ ได้เลยคือตอนนี้เขาไม่รู้นะว่าผมได้เปรียบเขามากๆนะครับท่านผู้ชมครับมาตัวมานี่มามานี่เร็วมานี่เร็ว
ฉันรู้วิธีชนะเธออยู่แล้วแหละแต่ฉันแบบยอมให้ไง
หรอ หรอเธอรู้ไหมว่าถ้าเธอชนะเนี่ยฉันจะให้ผลปีศาจถาวรผลอะไรก็ได้เธอหนึ่งผลเลยเธอคิดไว้ยังว่าเธออยากได้อะไร
คนหิมะ
อืมผลหิมะเหรอเอาได้โอเคออกตี้ก่อนพร้อมหรือยัง
นั่งดีๆแป๊บหนึ่ง
นั่งกันดีแป๊บหนึ่ง
วิธีไหนก็ได้ใช่ไหมที่ชนะ
<laughs> ใช่วิธีไหนก็ได้ถ้าชนะแต่ห้ามหนีออกจากเกาะนี้นะ
ไม่
อะไรห้ามหนีออกจากเกาะนี้นะครับพร้อมยัง
ทำนี้เหรอ
หนีไม่ได้สู้กันจะหนีได้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวใช้ผลเสียงแพ้แน่เลย มามาแพ้แล้วแหละมา
มาพร้อมแล้วนะ
ยอมยอมเธอทุกอย่างแล้ว
พร้อมแล้วนะอ
เธอเล่นผลีเสือเธอก็โกงธรรมดา
มา โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว จำ skill ไม่ค่อยได้เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ เฮ้ยทำไม damage เสือมันน้อยอย่างนี้วะ มันรีผลยังวะเนี่ย นะ โอ้ โห จึ๊บ โอ้ โอ้โห โอ้โห ฮึบจึ๊บ นี่ ต่อให้เล่นแต่ผลอย่างเดียวเลย นี่ต่อให้เลยเล่นแต่ผลอย่างเดียวเลยต่อให้เลย โอ๊ยจิต้าเชี่ย ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก ไม่โดนหรอก ไม่โดนหรอกจุ๊บ แปลงร่างเผ่าวีซี มารอบนี้โคตรจะได้เปรียบครับผมบอกเลย โคตรจะได้เปรียบครับผมบอกเลย อืมนะไหน ไหน เดี๋ยวเราวะ เรียบร้อย เอ้า อ๋อเมื่อวานเราสู้กันนี่ เมื่อวานเราสู้กันไงที่ว่าเขาทำเผ่าเมื่อวานนี่คือผมทำเผ่ากรูนนะครับแล้วผมให้พี่เก้าหงเนี่ยมาตายให้ผมนะฮะเออเพื่อทำภารกิจเป็น tier สามไงอ๋อเป็นไงเจ็บไหมเจ็บไหม เปลี่ยนผลเปล่าเปลี่ยนผลหรือเปล่า
เสียงเขาไม่ถนัดเฉยๆ
อ๋อเหรอผลเสียงไม่ถนัดเฉยๆเหรอคือตัวไม่รู้หรือว่าตัวแพ้ทางเขามากเลยนะ
เป็นกลางคืนไงเขารู้อยู่แล้ว
ก็นั่นแหละ <laughs> กลางคืนนะพลังฉันมันจะทวีคูณขึ้นยังไงล่ะ <laughs> โอ้ชิบหายละผลพระ
เขาไม่มีเผ่านะตอนนี้
อ่าไม่มี v4 เหรอ
ไม่มีเลยไม่มีอะไรเลย
เนี่ยแล้วพระอาทิตย์ขึ้นแล้วโอ้ยแสบอ้อพลังฉันโอ้
มา
พอไหมอุ้ยพระเตี้ยพระเตี้ยพระเตี้ย
เฮ้ยอย่าบูลลี่ด
<laughs> พระเตี้ย
ิ
มาดิมามาเลย
พร้อมยังพร้อมยังเดี๋ยวเดี๋ยวมันทำไมเป็นสีเขียว
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว อะไรสีเขียว
เธอไง
อะไรของเขาสีเขียวคืออะไร
ตีกันไม่เข้า
อ๋ออ๋อเราก็ต้องออกตี้ซี มา
มามา
พร้อมนะ
พร้อมพร้อม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม อืม โอ้โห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  เฮ้ย ไม่นะ ไม่นะ มันกลางวันมันกลางวันเราเสียเปรียบ ไม่นะ นี่แน่ นี่แน่ กลางวันเราเสียเปรียบกลางวันเราเสียเปรียบไอ้เชี่ย นี่ อือหือ เอ้ยเอ้ย เอ้ย แปลงร่างว้าย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้โหกลางวันแม่งโคตรเสียเปรียบนะผู้ชม
ไม่เกี่ยวหรอก
โอ้โห โอ้ยกลางวันโคตรเสียเปรียบเลยว่ะโอ้ยเกินเกินโอ้ย โอเคเราเสมอกันนะครับสำหรับใครนะฮะอยากได้เผ่ากรูน v4 แบบนี้นะครับผมร้าน v4 Shop นะฮะมีให้อยู่นะครับคือจริงๆอะเผ่ากรูนมันเก่งตอนกลางคืนนะครับแต่คือจริงๆอะผมอ่อนให้ผมกลัวพี่ก็ห่วงเขาจะน้อยใจไงที่เขาไม่ชนะผมนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ครับก็ได้เห็นกันแล้วนะฮะความโหดของเผ่ากรูนะครับใครอยากได้ก็ร้าน v4 Shop นะฮะมีขายอยู่นะครับสามารถไปโดนกันได้นะสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ